สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมกันเปิดใจ รับฟังธรรมะจากพระพุทธวจนะในหัวข้อ สติปฏฺฐานํ เอตัง มคฺคํ เอกายนํ แปลว่า สติปัฏฐานเป็นทางเอก ทางตรงเพื่อความบริสุทธิ์ ในยุคที่ใจเราถูกรบกวนจากความเร่งรีบ ความเครียด และความวุ่นวาย พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะแนวทางไว้แล้ว นั่นคือการเจริญสติด้วยการตั้งมั่นอยู่กับกาย เวทนา จิต และธรรม เพื่อให้เห็นสัจธรรมของชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราว ห้า ตอน ที่จะพาทุกท่านไปรู้จักสติปัฏฐาน ผ่านนิยายธรรมะที่อบอวลด้วยปัญญา ขอเชิญตั้งใจรับฟัง และเปิดใจสัมผัสสัจธรรมไปด้วยกันครับ ตอนที่หนึ่งครูใหญ่กับเสียงนาฬิกา โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองใหญ่ ครูรัชดาเป็นครูใหญ่ที่ใครๆต่างเคารพนับถือ เธอเป็นคนตรงต่อเวลา เจ้าระเบียบ และใส่ใจทุกงานที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน แต่ในสายตาของครูรุ่นใหม่หลายคน เธอเริ่มเป็นคนที่ใครก็เข้าหายาก เฉียบขาด เย็นชา และมักดุว่าด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง แม้ภายนอกดูมั่นคง แต่ภายในใจของครูรัชดาเต็มไปด้วยความเครียด เธอต้องรับผิดชอบทุกเรื่อง ตั้งแต่ปัญหาเด็กทะเลาะวิวาท ไปจนถึงงบประมาณที่โดนตัด คืนแล้วคืนเล่า เธอนอนแทบไม่หลับ ใจว้าวุ่น คิดวนเวียนไม่หยุด จนกระทั่งวันหนึ่ง ในเช้าวันเสาร์ที่เงียบงัน เธอนั่งอยู่ในห้องทำงานที่เงียบสนิทลำพังคนเดียว เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเริ่มเด่นชัดขึ้น ติ๊ก ต๊อก ติ๊ก ต๊อก เสียงนั้นฟังดูธรรมดา แต่ในวันนั้นมันกลับแทงลึกเข้ามาในใจ เหมือนมันไม่ได้แค่บอกเวลา แต่มันกำลังบอกว่า เวลากำลังผ่านไป โดยที่เธอไม่เคยหยุดเพื่อฟังตัวเองเลย เธอนั่งนิ่ง รู้สึกถึงความตึงของหัวไหล่ ความจุกแน่นในอก และอาการปวดหัวที่สะสมมานาน ในจังหวะนั้นเอง เธอลองฟังเสียงนาฬิกาอย่างจดจ่อ หายใจเข้ายาวๆ รู้สึกถึงอากาศไหลผ่านจมูก หายใจออกยาวๆ สัมผัสได้ถึงความร้อนอุ่นจากอกที่แผ่วเบาลง เธอค่อยๆเริ่มมองเห็นว่า ความเครียดของตนเองไม่ได้เกิดจากปัญหาภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากใจที่ไม่เคยหยุดรับรู้ปัจจุบันเลย เธอเคยตำหนิครูใหม่คนหนึ่งกลางห้องประชุม เพียงเพราะรายงานส่งช้าไป ห้า นาที ครูคนนั้นหน้าซีด น้ำตาคลอ แล้วลาออกไปไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น วันนั้นเธอคิดว่านี่คือวินัย แต่วันนี้เธอกำลังได้ยินเสียงของความรู้สึกผิดดังขึ้นช้าๆ พร้อมกับเสียงติ๊ก ต๊อก เธอลุกขึ้น เดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบสมุดบันทึกขึ้นมา และเริ่มเขียนประโยคแรกในรอบหลายปีว่า วันนี้ฉันเริ่มต้นฝึกสติด้วยการฟังเสียงเวลาของชีวิต เสียงนาฬิกาไม่ใช่แค่เวลาเดิน แต่คือใจที่เริ่มฟังตัวเอง หลังจากวันนั้น ครูรัชดาเริ่มฝึกนั่งนิ่ง ห้า นาทีทุกเช้าก่อนเปิดประชุม โดยไม่บอกใคร เธอเปลี่ยนคำพูดที่เคยแข็งกร้าว เป็นคำถามอ่อนโยนว่า วันนี้คุณเหนื่อยไหม มีอะไรที่อยากให้ฉันช่วยไหม ครูรุ่นน้องเริ่มเข้ามาคุยกับเธอมากขึ้น เด็กนักเรียนเริ่มยิ้มเมื่อเดินผ่านหน้าเธอ วันหนึ่ง ขณะประชุมใหญ่ของโรงเรียน ครูรัชดาเปิดประชุมด้วยคำเพียงว่า เสียงที่เราควรฟังที่สุด ไม่ใช่เสียงของใคร แต่คือเสียงของใจเราเอง ที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตอนที่สอง เด็กหญิงกับความกลัวในเงามืด แม่ แม่ หนูฝันร้ายอีกแล้ว เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงตัวน้อยชื่อขวัญข้าว ดังขึ้นท่ามกลางราตรีมืดมิด เธอฝันถึงผู้หญิงหน้าขาวซีด ผมยาวรุงรัง เดินผ่านหน้าต่างห้องนอนของเธอ ความกลัวฝังรากลึกทุกคืน บางครั้งเธอขอแม่เปิดไฟนอน บางคืนก็ร้องไห้จนหมดแรง แม่ของขวัญข้าวเป็นหญิงสาวที่เพิ่งบวชชีพราหมณ์มาไม่นาน เธอเคยผ่านความเจ็บปวดในชีวิตมาก่อน และได้เรียนรู้ธรรมะจากพระอาจารย์วัดป่า เธอรู้ดีว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เอาชนะได้ด้วยการหลีกเลี่ยง แต่ต้องมองมันอย่างรู้เท่าทัน คืนนั้นหลังจากปลอบลูกจนเงียบ แม่ของเธอนั่งลงบนพื้น หยิบหมอนเล็กๆมารอง แล้วจับมือลูกเบาๆ ขวัญข้าว ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าลึกๆกับแม่นะจ๊ะ ฟังเสียงหายใจของเรา ฟังให้ดีว่าเสียงมันเป็นยังไง เสียงที่หนูกลัวเมื่อกี้เขาหายไปไหนล่ะ เด็กหญิงค่อยๆหายใจเข้าลึก แล้วผ่อนออกยาวๆ เสียงฝีเท้าหลอนในฝัน กลับกลายเป็นเสียงฝนตก เสียงผู้หญิงร้องไห้ในฝัน กลายเป็นเสียงแมวข้างบ้าน และเธอเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น ตุ๊บ ตุ๊บ แม่ เสียงมันไม่ได้น่ากลัวเลย มันอยู่ในหัวหนูเองใช่ไหม ใช่จ้ะลูก เวลาที่เราไม่รู้ว่าใจเรากำลังคิดอะไร เราจะกลัวแม้กระทั่งเงาตัวเอง เงาที่กลัวที่สุดอาจเป็นอดีตที่เราไม่เคยรู้ว่ามันยังอยู่ หลายคืนผ่านไป ขวัญข้าวค่อยๆฝึกการฟังเสียงหายใจ จากการกลัวเงา เธอกลายเป็นเด็กที่ชอบฟังเสียงเงียบก่อนนอน จนวันหนึ่ง เธอพูดกับแม่ว่า แม่ หนูรู้แล้วว่าทำไมหนูฝันถึงผู้หญิงหน้าซีดๆ เพราะหนูเคยเห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งในห้องแม่ตอนหนูยังเล็กๆ เขายิ้มเศร้าๆ แล้วก็หายไป เขาใช่แม่ของแม่หรือเปล่าคะ แม่ของเธอเงียบไป เด็กน้อยคนนั้นจำหน้าของยายที่จากไปตั้งแต่เธอยังจำความไม่ได้ ใบหน้าที่ไม่เคยพูดจา แต่ฝากความรู้สึกไว้ในใจเด็กน้อยผู้ไร้คำตอบ แม่น้ำตาซึม เธอกอดโลกแน่น ยายรักหนูมากนะลูก ไม่ต้องกลัวเขาเลย เขาเฝ้านองหนูด้วยเมตตา หลังจากคืนนั้น ขวัญข้าวไม่เคยฝันร้ายอีกเลย เธอกลับมานอนหลับโดยไม่เปิดไฟ และก่อนนอน เธอจะพนมมือแล้วพูดเบาๆว่า ยาย หนูจะไม่กลัวความมืดอีกต่อไป หนูจะหายใจและฟังใจของหนูให้เป็น ข้อคิดท้ายตอน เมื่อสติปรากฏ ความกลัวก็ปราศจากอำนาจ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่น่ากลัวหายไป แต่เพราะใจของเราเริ่มเห็นมันตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่เราคิด
ตอนที่ สาม นักบัญชีกับเสียงกระดิ่งลม ห้องทำงานชั้น ยี่สิบสอง ของอาคารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง คุณทวัชชัย นักบัญชีหนุ่มอายุ สามสิบห้า ปี กำลังจ้องจอคอมพิวเตอร์อย่างเคร่งเครียด ตัวเลข รายการภาษี เอกสารส่งงบสิ้นไตรมาส ทุกอย่างกระหน่ำเข้ามาไม่หยุด ภายนอกเขาดูเป็นมืออาชีพ เนียบ สุภาพ และแม่นยำ แต่ใครจะรู้ว่าภายในใจเขามีเสียงหนึ่งที่ดังกว่าตัวเลขทั้งหมด จะพลาดไม่ได้ ห้ามผิด ถ้าพลาด ฉันคงโดนตำหนิอีก ทุกคืนเขากลับถึงห้องเกือบเที่ยงคืน เปิดโน้ตบุ๊ก เช็คเมลต่อจนตีหนึ่ง นอนหลับด้วยเสียงในหัวที่ดังลั่นมากกว่าเสียงลม และตื่นขึ้นมาพร้อมความร้าวลึกตรงอก เหมือนมีหินกดทับใจอยู่ทุกวัน จนวันหนึ่ง ร่างกายเริ่มแสดงอาการ มือชา ใจสั่น แน่นหน้าอก และหายใจไม่สุด หมอบอกว่าคุณไม่มีโรคหัวใจครับ แต่คุณกำลังสะสม ความคิดเกินความจำเป็น เขายิ้มจืดๆกลับบ้าน และตัดสินใจลางานสามวัน ไปพักที่วัดป่าแห่งหนึ่งตามคำแนะนำของเพื่อนสมัยมัธยม บ่ายวันแรกที่วัด เขานั่งบนศาลาไม้หลังเล็ก สายลมพัดผ่านเบาๆ และมีกระดิ่งลมใบเล็กแขวนอยู่ริมหลังคา กริ๊ง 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 เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่กลับสะกิดใจบางอย่างในตัวเขา มันไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่วิ่งแข่งกับเวลา ต่างจากชีวิตเขาที่หมุนเร็วจนลืมหายใจ หลวงพ่อรูปหนึ่งเดินมานั่งข้างๆ แล้วพูดเบาๆ เสียงกระดิ่งลมไม่มีทางดังเองได้ ต้องมีลมกระทบ แต่เจ้ากระดิ่งเขาไม่ดิ้นรน เขาแค่ปล่อยให้ลมพาไป ทวัชชัยพนมมืออย่างงงๆ แล้วหลวงพ่อหมายถึงอะไรครับ โยม บางทีโยมอาจจะเป็นเหมือนกระดิ่งที่อยากควบคุมลม อยากให้เสียงมันเพราะตลอด อยากให้ทุกอย่างเป๊ะตลอด แต่ชีวิตมันมีลมหลายแบบ ทั้งพัดแรง พัดเบา และบางทีก็เงียบสนิท หน้าที่ของเราคือไม่ใช่พยายามให้ลมเปลี่ยน แต่คือรู้ว่าใจกำลังดิ้นแล้วปล่อยให้มันเบาลง
สิ่งที่กดทับเขาไม่ใช่งาน แต่คือความคิดที่ไม่เคยหยุดไหล คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เขานอนหลับโดยไม่มีเสียงเมลแจ้งเตือน ไม่มีตัวเลขวิ่งในหัว เขานั่งหลับตาบนที่นอนบางๆ ฟังเสียงกระดิ่งลม กริ๊ง กริ๊ง อย่างตั้งใจ จิตที่เคยวิ่งกลับมารับรู้ลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก เพียงเท่านั้น ใจเขาก็ค่อยๆ คืนสภาพเดิม ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ดิ้นรน ข้อคิดท้ายตอน บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพยายามมากขึ้น แต่เราต้องหยุดแล้วฟังเสียงธรรมชาติของจิตใจ เสียงที่เบากว่ากระดิ่งลม แต่ชัดกว่าเสียงใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นคือเสียงแห่งสติที่คอยกระซิบว่า จิตที่รู้ทันตนเองย่อมเบาสบายกว่าโลกที่ควบคุมไม่ได้
ตอนที่ สี่ แม่ค้ากับการชั่งใจ ตลาดสดยามเช้าในชุมชนเก่าแห่งหนึ่ง ป้าจันเป็นแม่ค้าขายผักมานานเกิน สามสิบ ปี ใครๆก็รู้จักเธอในชื่อ แม่ค้าเสียงดัง ใจถึง พูดแรง จะเอาไม่เอาก็บอก จะมายืนจับเล่นทำไมยะ กิโลละ ยี่สิบ ขาดตัวไม่ใช่แผงการกุศล ด้วยน้ำเสียงห้วนๆแบบนี้ทำให้ป้าจันมีทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าหนี เธอมองว่าตัวเองพูดตรงไม่เสแสร้ง แต่ในใจกลับเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ บางวันทะเลาะกับลูกค้า บางวันหงุดหงิดกับคนข้างแผง ตกเย็นกลับบ้านนั่งถอนหายใจยาวๆ เหมือนใจหมดแรง วันหนึ่ง หลานชายของป้าจันชื่อต้น ซึ่งเพิ่งลาสิกขา กลับมาช่วยงานที่แผงในช่วงปิดเทอม เขาไม่พูดอะไรมาก แค่ยิ้มให้กับลูกค้าทุกคนที่เดินผ่าน และมักกล่าวคำเดียวเบาๆว่า เชิญเลือกได้เลยครับ ป้าจันมองดูแล้วเริ่มรำคาญในใจ พูดเบาแบบนี้จะขายได้เหรอ แต่กลับแปลก วันนั้นมีคนแวะมาอุดหนุนมากผิดปกติ ลูกค้าเริ่มยิ้ม ทักทาย และแม้แต่คนที่เคยไม่มองหน้า ก็หันมาขอซื้อผักเธอด้วยความสุภาพ กลางคืนวันนั้น ขณะป้าจันนั่งแช่มือในน้ำอุ่น เตรียมตัดผักพรุ่งนี้ หลานชายพูดกับเธอเบาๆ ยายเคยฟังใจตัวเองก่อนพูดไหมครับ ถ้ายายลองฟังให้ดีนะ เวลายายจะว่าใครน่ะ ใจมันจะร้อนก่อน คำถึงจะออกมาร้อนตาม แต่ถ้ายายหยุดนิดนึง ฟังให้ดี ใจมันจะอุ่นลง แล้วคำพูดมันจะเปลี่ยน
ชีวิตแม่ค้าที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เพราะใจที่ไม่เคยพัก คืนนั้นป้าจันนอนไม่หลับ คำพูดของหลานชายวนอยู่ในหัวเธอ เธอเริ่มย้อนไปนึกถึงวันแรก ๆ ที่มาเปิดแผง วันนั้นเธอพูดเพราะใจเย็น เพราะกลัวไม่มีคนอุดหนุน แต่พอขายดีขึ้น ใจก็เริ่มแข็งขึ้น เสียงก็เริ่มดังขึ้น เธอลุกขึ้นกลางดึก เดินไปหน้ากระจก มองดูตัวเอง แล้วค่อยๆเอามือทาบที่อก หายใจเข้า ยาวๆ หายใจออก ช้าๆ และรู้ทันทันทีว่า ใจเรามันร้อนจริงๆ รุ่งเช้า ป้าจันยังคงขายผักเหมือนเดิม แต่ก่อนพูดทุกคำ เธอจะหยุดนับหนึ่งถึงห้าในใจ ยิ้มก่อน พูดทีหลัง รู้ตัวก่อนดีกว่าเสียใจทีหลัง เธอยังเป็นแม่ค้าคนเดิม แต่คำพูดเริ่มเบาขึ้น เสียงดังเริ่มกลายเป็นเสียงขำ จากคำว่าห้วน กลายเป็นห่วง จนลูกค้าเริ่มถาม ป้าจันไปปฏิบัติธรรมที่ไหนมาหรือเปล่า เธอหัวเราะ ไม่ได้ไปไหนหรอก แค่ฟังใจตัวเองทุกวัน ข้อคิดท้ายตอน สติก่อนคำพูด คือธรรมะที่เปลี่ยนชีวิตแม่ค้าคนหนึ่งได้ การชั่งใจก่อนจะชั่งผัก การฟังใจก่อนจะฟังเสียงตลาด เพราะคำพูดที่มีสติคือของฝากที่ดีที่สุดจากชีวิตธรรมดาธรรมดา
ตอนที่ ห้า คนเฝ้าศพกับสัจธรรม คืนหนึ่งที่วัดเล็กๆชานเมือง ในศาลาเก่าหลังหนึ่ง มีศพตั้งอยู่กลางศาลา รอทำพิธีวันรุ่งขึ้น มีเพียงชายชราคนหนึ่ง นั่งเฝ้าเงียบๆไม่พูดจา เขาชื่อลุงเทิด อดีตข้าราชการเกษียณที่มาอาศัยอยู่กับวัดตั้งแต่เมียเสีย ใครๆก็พูดกันว่า ลุงเทิดเป็นคนแปลก ชอบเฝ้าศพคนเดียวตอนกลางคืน แต่ไม่มีใครรู้ว่าทุกค่ำคืนที่เงียบงัน ลุงเทิดไม่ได้แค่นั่งเฝ้า แต่เขากำลังภาวนาอยู่กับความจริงที่สุดของชีวิต ศพที่ตั้งอยู่ไม่ใช่แค่ร่างไร้วิญญาณ แต่สำหรับลุงเทิดมันคือครูที่เตือนเขาทุกวันว่า ชีวิตนี้ไม่มีของแน่นอน เขานั่งสงบ หายใจเข้ายาว รู้กาย หายใจออกยาว เห็นใจ กายนี้สักวันก็เป็นอย่างเขา เวทนา ความคิด ความผูกพันทั้งหลาย ก็จบลงที่นี่ ลมหายใจเข้าออกชัดเจน เหมือนเขากำลังฝึกตายในขณะยังมีชีวิต แต่ความตายที่ใครๆกลัวสำหรับเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตมากขึ้นทุกวัน
คืนหนึ่งที่ศพไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นคนที่เขารักที่สุด คืนนั้นมีศพผู้หญิงวัยชราเข้ามาตั้งในศาลา ไม่มีญาติ ไม่มีแขก มีเพียงคำบอกจากเจ้าหน้าที่ว่า เสียชีวิตที่บ้านพักคนชรา ไม่มีใครมารับศพ ลุงเทิดเดินเข้าไปมองหน้าเธอ และต้องชะงัก ภาพนั้นเหมือนแช่แข็งเวลา หญิงชราที่อยู่ในโลงคือแม่ของเขาเอง ผู้หญิงที่เขาเคยโกรธ เคยห่างเหิน เคยปล่อยให้จากไป โดยไม่เคยขอโทษ น้ำตาของชายชราหลั่งเงียบๆ เขาคุกเข่าลงหน้าศพ และกล่าวเพียงเบาๆ ด้วยเสียงที่สะท้อนลึกถึงใจตน แม่ ลูกมองแม่ไม่ทันในชีวิต แต่คืนนี้ลูกขอเห็นแม่ด้วยสติ ขอให้แม่อโหสิ ขอให้แม่ไปดี ตั้งแต่คืนนั้น ลุงเทิดไม่เพียงเป็นคนเฝ้าศพ แต่กลายเป็นผู้มีชีวิตที่เบาที่สุดในวัด ใครก็ตามที่มานั่งคุยกับเขา จะพบเพียงคำตอบสั้นๆ พร้อมรอยยิ้มสงบ เราทุกคนกำลังเดินทางไปยังที่เดียวกัน จะรีบโกรธไปทำไม จะรีบสะสมไปทำไม อยู่กับลมหายใจเถอะ มันเป็นของจริงที่สุดแล้ว ข้อคิดท้ายตอน สติที่ตั้งมั่นคือประทีปกลางความมืดของความตาย เมื่อเรามองตายอย่างรู้ทัน เราจะมีชีวิตอย่างเบาสบาย ความตายไม่ได้พรากอะไรเรา แต่เตือนให้เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่ยังมี นั่นคือลมหายใจนี้ ท่านผู้ฟังที่รัก ทั้งห้าเรื่องนี้อาจดูธรรมดา แต่แฝงด้วยธรรมะอันลึกซึ้ง คือการฝึกสติให้รู้อยู่กับกาย เวทนา จิต และธรรม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นใคร ทุกคนสามารถเดินบนทางเอกนี้ได้ สติปัฏฐานไม่ใช่แค่ธรรมะของนักบวช แต่คือหนทางแห่งอิสรภาพของใจ ที่ทุกคนเข้าถึงได้ ถ้าเริ่มต้นรู้ตัวตั้งแต่วันนี้ หากท่านชอบธรรมะบำบัดจิตแบบนี้ ขอเชิญกดติดตามช่องฟังธรรมะบำบัดจิต เพื่อรับฟังธรรมะที่จะปลุกสติ เติมปัญญา และเยียวยาใจ ขออนุโมทนาทุกท่าน ขอความสงบเย็นจงมีแด่ทุกดวงจิต สวัสดีครับ